ติดตามวงการเรื่องของกีฬากันบ้างนะครับ โดยทางด้านของรองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยครับมั่นใจครับสำหรับผู้ที่ฝึกสอนมวยไทยนะครับจะช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างศักยภาพครูฝึกสอนมวยไทยสู่มาตรฐานระดับสากลครับ ที่โรงแรมบูกิตาบูติคโฮเทลจังหวัดภูเก็ตครับได้มีการทางด้านของการกีฬาแห่งประเทศไทยครับได้มีการฝึกนะครับสำหรับการอบรมครูฝึกมวยไทยนะครับประจำปี 2568 ประจำปีงบประมาณ 2568 นะครับโดยทางด้านของสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยนะครับได้มีการปิดนะครับคุณผู้ชมครับ ของการฝึกดังกล่าวนะครับซึ่งนะครับโดยมีนางโปรดปรานสมานมิตรรองผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยฝ่ายกีฬาอาชีพและกีฬามวยไทยเป็นประธานในพิธีครับพร้อมด้วยนายธรรมวัฒน์วงศ์เจริญยศนายกเหล่า ขอไปครับนายกสมาคมกีฬาแห่งจังหวัดภูเก็ตนายณัฐพล อันตรเสนผู้อำนวยการสำนักงานคณะกรรมการกีฬามวยไทยการกีฬาแห่งประเทศไทยภาคีเครือข่ายคณะวิทยากรและก็ผู้ที่เข้ารับการอบรมที่ผ่านหลักสูตรจำนวนทั้งสิ้น 43 คนครับ
โดยการอบรมดังกล่าวนะคะ ถือว่าเป็นโอกาสสำคัญที่จะเสริมสร้างทักษะความรู้แล้วก็ประสบการณ์ที่จำเป็นต่อการทำหน้าที่เป็นครูผู้ฝึกสอนมวยไทยอย่างมืออาชีพ เพื่อสนับสนุนการพัฒนานักมวยไทยให้เข้าสู่ระบบการแข่งขันที่มีมาตรฐาน ทั้งในระดับประเทศแล้วก็ระดับนานาชาติ ทั้งนี้ค่ะผู้ที่ฝึกสอนมวยไทยถือว่าเป็นกลไกสำคัญ ในการที่จะถ่ายทอดองค์ความรู้ และก็ขับเคลื่อนการพัฒนาวงการมวยไทย ให้เจริญก้าวหน้าอย่างมีคุณภาพและก็ยั่งยืนค่ะ